ลพบุรีต้องบอกว่าเกือบทั้งเมืองยังวิกฤตหนักโดยเฉพาะชาวบ้านรอบนอกมีรายงานนะคะว่าตอนนี้ชาวบ้านเริ่มขาดแคลนอาหารและเครื่องดื่มวันนี้ครอบครัวข่าวสามพร้อมกลุ่มศิลปินดารานะคะนำสิ่งของบรรเทาทุกข์จำนวนมากลงไปช่วยชาวบ้านในหลายจุดด้วยกันติดตามรายงานที่นั่นจากคุณที่คำพรอยู่กำเนิดค่ะคุณที่คำพรคะ
ขอบคุณค่ะ คุณกรุณาคุณสายสวรรค์ค่ะการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในจังหวัดลพบุรีวันนี้ยังเป็นไปอย่างยากลำบากนะคะ อุปสรรคสำคัญก็คือระดับน้ำที่สูงขึ้นค่ะ จนตอนนี้ท่วมไปแทบทุกเส้นทางถนนโดยรอบเมืองแล้วนะคะ และตอนนี้การชะลอระบายน้ำที่ประตูระบายน้ำบางโฉมศรีเองก็ยังคงไม่สำเร็จค่ะ ชาวบ้านพื้นที่ในรอบนอกที่เดือดร้อนนะคะ ก็ต้องปรับตัวด้วยการหาปลาแล้วก็หาหนูนามากินเป็นอาหารหลักแล้วค่ะ น้ำที่ท่วมสูงจนตัดขาดเส้นทางสายหลักเข้าสู่หลายหมู่บ้านทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนอย่างหนักเพราะไม่สามารถออกไปทำงานได้ หรือไม่สามารถประกอบอาชีพได้ตามปกติ เช่นชาวบ้านในตำบลโพเก้าต้นกลุ่มนี้ที่ไปเช่าโครงเหล็กมาทำเป็นเพิงพักชั่วคราว แล้วก็ยังชีพในแต่ละวันด้วยการหาหนูนาและปลาเป็นอาหาร เพราะว่าร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ที่ทำงานรับจ้างอยู่โดนน้ำท่วมไปหมดแล้วค่ะ ส่วนเพิงเหล็กหลังนี้จะทนอยู่ได้แค่ไหนก็ยังไม่รู้นะคะ เพราะว่ากระแสน้ำนั้นไหลแรงมาก แล้วก็ขึ้นสูงในทุกวันส่วนที่อำเภอบ้านหมี่ค่ะ ชาวบ้านหมู่ที่ เจ็ด และ แปด ตำบลบ้านชี มีผู้ป่วยและผู้พิการทางสายตาหลายคน เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดลพบุรีนะคะ ลงพื้นที่ตรวจอาการ พร้อมให้ยารักษาในเบื้องต้น และได้เตรียมเรือเอาไว้สำหรับการย้ายผู้ป่วยหนักออกไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล และเบื้องต้นก็ได้ย้ายผู้ป่วย ซึ่งเป็นผู้สูงอายุนะคะ ที่มีอาการโรคเบาหวาน โรคความดัน โรคหอบหืด และโรคหัวใจ ไปอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วทั้งหมด สาม ราย พร้อมกับตั้งเต็นท์หน่วยแพทย์เคลื่อนที่เอาไว้คอยบริการกระจายทุกพื้นที่ของอำเภอบ้านหมี่ค่ะ เวลานี้ชาวบ้านที่เดือดร้อนมากที่สุดนะคะ คือชาวบ้านรอบนอกที่ถูกตัดขาดค่ะ และวันนี้ครอบครัวข่าวสามของเรานะคะ ร่วมกับศิลปินดาราก็ได้นำถุงยางชีพจำนวนมาก ลงเรือแล้วก็ต่อรถอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปช่วยเหลือชาวบ้านที่อำเภอบ้านหมี่ค่ะ ตัวแทนครอบครัวข่าวสามนะคะนำทีมโดยผู้บริหารผู้ประกาศดารานักแสดง เตรียมนำถุงยางชีพจำนวน เก้าร้อยห้าสิบ ชุด พร้อมกับเรืออีก สิบห้า ลำ ซึ่งนำมาจากเงินบริจาคของท่านผู้ชมผ่านบัญชีช่วยเหลือผู้ประสบภัยปี ห้าสี่ นำไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน และพระภิกษุสงฆ์ที่วัดบ้านชี วัดบ้านมหาสอนอำเภอบ้านหมี่ ซึ่งถูกน้ำท่วมสูง บ้านเรือนได้รับความเสียหายหนักโดยเฉพาะบ้านมหาสอนนะคะที่กำลังถูกน้ำล้อมรอบ ชาวบ้านกำลังติดเกาะ ขณะนี้น้ำก็เริ่มมีกลิ่นเหม็นเน่าแล้ว แต่การเดินทางเข้าไปช่วยเหลือนั้นเป็นไปอย่างยากลำบากค่ะ เพราะว่าถนนเส้นทางสายหลักถูกน้ำท่วมสูง และถูกน้ำกัดเซาะพังลงไปหลายจุดแล้ว ครอบครัวข่าวสารของเรานะคะ จึงต้องถ่ายของแล้วก็คน โดยได้รับการสนับสนุนจากกองทัพบกและกองทัพเรือ เพื่อเดินทางต่อรถต่อเรือลงไปถึงพื้นที่ โดยจะใช้เวลาการเดินทางกว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะจากนั้นก็จะมีอาหารปรุงสำเร็จจากครัวน้ำใจไทยค่ะจำนวน หนึ่งพัน ชุด ที่ทางฝูงบินครอบครัวข่าวสามหรือว่าสกายรีพอร์ตนะคะจะนำไปแจกผ่านการโปรยทางเฮลิคอปเตอร์ ซึ่งอาหารกล่องนั้นจะบรรจุในแพ็คพิเศษกันกระแทกและกันน้ำจะลงในพื้นที่ที่ยากต่อการเข้าถึงค่ะ
ของจากช่องสามแล้วก็มีข้าวเหนียวหมูปิ้งมีอาหารแซนด์วิชแซนด์วิชมาให้ด้วยครับของทานด้วยครับ
ค่ะ แล้วก็มีใจค่ะ
ชูชีพมีใจ
มีใจไปเต็มร้อยค่ะ ไปให้กำลังใจกัน ชูชีพพวกเรา
ปริมาณน้ำที่ไหลเข้าสู่จังหวัดลพบุรีนะคะมีมากกว่า เจ็ดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันค่ะหรือว่าตอนนี้จังหวัดลพบุรีนั้นกำลังอยู่ท่ามกลางเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ทั้งเขื่อนแล้วนะคะความช่วยเหลือจึงต้องเป็นไปอย่างเร่งด่วนค่ะคุณกรุณาคนสายสวัสดิ์ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณที่คำพรค่ะ